สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมโชคดีจริงๆเลยนะครับ ได้มารู้จักกับ สมิงจ้อนศิษย์หลวงปู่ขาวนะครับ ซึ่ง อดีตก็เคยเป็นนักมวยนะครับ ชกมากี่ครั้งนะฮะ
13 ครั้งครับ
13 ครั้งนะครับ
แพ้1 ครั้งครับ
แพ้แค่ครั้งเดียวนะฮะ12 ครั้งชนะ เป็นชนะน็อกกี่ครั้งครับ
ชนะน็อก อยู่ประมาณ2 ครั้งนอกนั้นคะแนนหมดเลย
โอ้โหนะแสดงว่า ยืนอยู่ในเวที ครบ5 ยกเลย
ครับผมตลอด
ตลอด ตอนชกตั้งแต่ป.5 ชกมาประมาณกี่ปี
ก็นานอยู่จำไม่ค่อยได้
จำไม่ได้แล้ว โอ้นี่ว่างเว้นการชกนี่มาหลายปีแล้วเนี่ย10 กว่าปี20 ปีแล้วเนี่ย ตอนนี้จ้อน30
31ครับ
31พอดีนะครับ คุณผู้ชมครับ มีค่ายมวยนะฮะ อยู่ที่ เทศบาลทับกวาง เปิดชกทุกวันอาทิตย์นะครับ เก็บเงินด้วยนะฮะ บัตรผ่านประตูก็พอสมควรนะ ได้ข่าวว่า 200-300 400-500 ทำนองเนี่ยนะฮะ เนี่ยวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ตรงกับวันที่15จ้อนก็อยากจะไปนะครับ แต่คราวนี้ แหมถ้าไปแล้วเนี่ย น่าจะไปขึ้นชกด้วย อย่างน้อยก็ มันอยู่ที่ใจแล้วนะฮะ ขอฟิตซ้อมนะฮะ
อาทิตย์เดียวอะไร
สักอาทิตย์หนึ่ง เพราะงั้นต้องเริ่มตั้งแต่ จริงๆเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยก็ได้ ซ้อมแล้วก็อาทิตย์ไปชกเลย ไปเปรียบเลย
ได้
นะครับ คือเราฟิตแล้วอะนะฮะ แล้วก็ไปที่ค่าย ไปเปรียบนะฮะ ต้องชั่งน้ำหนักว่าต้องทำน้ำหนักหน่อย
ถ้าไม่เกิน60กู
โอ้ตั้ง60นี่มันเจอของแข็งนะฮะ ต้องทำน้ำหนักอยู่ในราวๆสัก54 55นะ
อยู่
60นี่เจอน็อกแน่
58 59
นะฮะ เพราะว่าเราลื้อเวทีไปนาน ไม่ได้ชกนานนะฮะ โอ้อย่ามาชกตอนนี้นะฮะ นะแต่ขอ ใช้ชื่อเดิมนะ สมิงจ้อนศิษย์หลวงปู่ขาว แต่ก่อนขึ้นชกไปหาหลวงปู่ก่อนดีไหม
ก็ไปก็ได้ครูไม่ไปก็ได้ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้
เหรอ แล้วหลวงพ่อขาว
ครับ
ครูเอกก็รู้จัก นะฮะ ท่าน หมายถึงอะไรเลี้ยงนักมวยดูแลพวก
เปล่าเป็น ชื่อของค่าย
เหรอ โอ๊ตมานี่ด้วยนะฮะ
เป็นชื่อของค่าย
เป็นชื่อของค่ายอ๋อเหรอ
แต่นับถือด้วย
<laughs> อ่ะนั่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปดูมวยที่ทับกวางกันนะ
ครับ
ของโอ๊ตนี่ก็เคยชกเหมือนกัน เคยชกไหม
เคยครับ
นานหรือยัง
ตั้งแต่อายุ15
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
19
โอ้ตั้งแต่15แล้วชกปีหนึ่งถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงหรือเวทีมา 4-5 ปีเหมือนกัน ชกไปกี่ครั้ง
ก็3 ครั้งเอง
ชกไป3 ครั้งนะฮะชนะไหม
นาน
โอ้โหชนะ3 ครั้งเนี่ย 100% นะของโอ๊ตเนี่ยโอเคตอนนี้เรามี2 คนแล้วนะครับ นะขอส่งเสริมนะฮะ อย่างน้อยเอาสิ่งที่เรารัก แล้วใจรักไม่สู้ไหมสู้นะฮะ สู้ นะครับ ก็จะพาไปวันนี้เลยดีว่าไป รู้จักค่ายเลยดีกว่า อย่างน้อยถ้าเขาบอกว่าเปรียบขึ้นชกได้จะได้มาซ้อม นะ
ถ้าจัดไป
อยากไปเลยเนาะ
จัดไปเลยไหลตอนให้ได้
ไป
แต่สู้น้ำหนักเขาไม่ได้หรอก
เนาะมันต้องทำน้ำหนัก
เพราะตอนนี้มันตัวใหญ่มันมีตัวใหญ่แล้วน้ำหนักเท่า
ใช่มันแข็งแกร่งกว่าแต่ก็ไม่แน่
ต้องลดน้ำหนัก
ก็ไม่แน่เหมือนกันหมายถึงว่า ถ้าใจเราสู้แต่ต้องบอกลูกบอกเมียก่อนเดี๋ยวเกิด <laughs> ถูกน้องไม่ลุกไม่ตื่น น้องเราหายไปเลยยุ่งเลยนะ คราวนี้ต้องขออนุญาต แต่ถ้าทางที่ดีถ้าจะให้ชัวร์ที่สุดเนี่ย
แล้วน้องผู้ชายมาก่อน
พ้นจากที่นี่ไปก็จะสบายหน่อย แต่ถ้ามาถูกน็อก ตอนเป็นสมาชิกบ้านปัจจัยนี่ตายแน่ <laughs> เนี่ย แต่โอ๊ตนี่พ้นแล้วนี่หว่า
โอ้ยพ้นแล้ว
โอ๊ตต้องซ้อมหน่อยแต่ก่อนเรามีนักมวยมาเป็นครูนะ
พ้นแล้ว
แต่มาเมายาบ้าซะก่อนโดน นะฮะกินเหล้าแล้วเมายาบ้าเป็น นักมวยเป็นตำรวจมาก่อน นะครับเลยซื้ออุปกรณ์ให้แกมาซ้อมเลยกระสอบทรายนวมมีหมด โอ้ยหลายปีมาแล้วไม่รู้หนูกัดหมดหรือยังนะฮะ
เละ
โอ๊ตนี่ตอนชกนี่ใช้ชื่ออะไร
เพชรกบินทร์
เพชรกบิน
ครับ
หมายถึงว่านามสกุลเพชรกบินแล้วชื่อล่ะ
ชื่อณัฐพล โพธิ์
ไม่ชื่อนักมวยอ่ะ
ชื่อเพชร
อ๋อชื่อเพชร
ครับ
แล้วนามสกุลกบิน
ค่ายกบินเนี่ยค่ายกบินค่ายชื่อค่าย
ชื่อค่ายเหรอ
ครับ
โอ้เพชรกบินเลยเหรอ ไม่ใช่เพชรกอกบินนะเพชรกบินเลยใช่ไหม
เพชรกบิน
โอเค เพชรกบินนะฮะกับสมิงจ้อนลูก หลวงพ่อขาว หลวงปู่ขาว
พรหลวงปู่ขาว
อ๋อสมิงจ้อนพรหลวงปู่ขาวนะครับ โอ้ช่องธรรมนำชีวิตวันนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจะได้มีโอกาสได้สนับสนุนนะครับ มวยไทยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเราก็ไปชกในเรื่องของกีฬามวยนะครับส่วนจะมีใครไปเล่นพนันอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องของเขานะครับ อ่ะเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวก็ขอประสานงานนะเดี๋ยวไปคุย
โอ้ยอยากชกด้วยไหม
เคลียร์อะไรเรียบร้อย5 ส่ง 5 สอนะ
อยากชกด้วยไหม
เดี๋ยวจะพาไปคุยกับหัวหน้าบ้านว่าจะส่งเสริมไหมถ้าส่งเสริมจะพาไปที่ค่ายเลยนะครับตอนนี้ไปทำธุระก่อน เอาสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยที่กำลังชม YouTube อยู่เป็นกำลังใจให้กับนักมวยทั้งสองคนด้วยนะครับถ้าชกเมื่อไหร่จะรายงานผลนะครับ ช่วงนี้ก็บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานครับในวันที่ 15 มิถุนายน 2557 เวลาขณะนี้บ่าย 3 โมงเศษๆครับ